สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็จะพามา ชมเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวลูกค้า เห็นแต่รถบัสนะครับ เดี๋ยวเบื่อนะครับเดี๋ยวพามาชมเครื่องบินครับวันนี้ นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับเนี่ยครับฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านกาแฟ แต่ข้างบนเนี่ยไม่รู้ว่า มีอะไรน่าสนใจไหมครับอยู่ข้างบนนะ นะครับเครื่องบินโอ้โห ลำเริ่มเลยครับ ดูยางครับ โอ้มีรังนกแล้วครับ ส่องขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่อง เครื่องของเครื่องบินมันอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเขายกออกยัง นะครับโอ้โห เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับตรงนี้เส้นนี้ก็อยู่เส้นมิตรภาพนะครับ ใกล้ๆ น่าจะ ใกล้ แยกไปศรีดานะครับอยู่เส้นมิตรภาพนะครับ โอ้โห นี่น่าจะเป็นไฟเบอร์มั้งเนี่ย มาดูล้อฝั่งนี้ครับ โอ้ ยางมาเริ่มเลยครับ โอ้มาดูใกล้ๆคันเริ่มเลยนะครับ นะครับ อันนี้ท่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ท่ออะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องมันอยู่ตรงไหนนะครับเครื่องบิน เครื่องของเครื่องบินน่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอ้โหนี่ครับ คนเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ อยากรู้ว่าเขาซื้อลำเท่าไหร่นะครับเนี่ย เดี๋ยวซื้อมาตัดบ้างนะครับ <laughs> ข้างในก็จะเป็นตู้แอร์นะครับ
แอร์นี่ก็เป็นเหมือนแอร์บ้านเราเลยมั้ง
เอามาใส่เฉย
ฮะ
เอามาใส่เฉย
เอามาใส่เซล
อ่า
ผมก็นึกว่าเป็นแอร์บ้าน
ดูครับปีก ตรงนั้นก็จะเป็นร้านร้านกาแฟนะครับตรงนั้น โอ้มีรถเก่า มีเบนซ์ตัวเก่าด้วยนะครับมาจอดโชว์ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนครับ นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นโลมิเนียมนะครับเนี่ย เป็นโลมิเนียมนะครับ เป็นโลมิเนียมหมดเลยอันนี้ นี่เป็นอะไรไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นไฟเบอร์นะครับเนี่ย หรือ เอ บี เอส พวกไอ้ แข็งนะครับ แต่พวกนี้ก็จะเป็นพวกโลมิเนียมนะครับ พวกนี้ นะครับยางเป็นของมิชลินนะครับยาง เดี๋ยวผมพาเดิน เอ๊ะ โอ้ข้างบนข้างบนไม่มีให้คนขึ้นไปนะครับข้างบน นะครับเขา เขียนป้ายว่าห้ามขึ้นนะครับ ก็แวะมาถ่ายรูปได้ครับผมโอ้เส้นถนนมิตรภาพนะครับ ไอเดียเจ๋ง น่าจะเป็นโลมิเนียมครับพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นโลมิเนียมแข็งมากเลยครับ อันนี้ท่อใบพัดนะครับนี่เครื่องมันใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมันไหม ไม่แน่ใจนะครับนี่เดี๋ยวผมมาดู หรือว่าเป็นช่องใบพัด นะครับ ถ่ายให้ชมนะครับ โอ้โห คันเริ่มเลยครับเครื่องบิน ไม่รู้เป็นของเครื่องบินสายไหนนะครับ ตัวนี้ก็เห็นผ่านไปก็เห็นนานแล้วนะครับแต่เขายังไม่ประกอบยังไม่เสร็จนะครับ เขาจะเอามาที่เรือ ชิ้นส่วนนะครับมาประกอบ เครื่องบินในตรงนี้ แต่ข้างบนเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ทำไมเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะ นะครับ มาแถวเบื้องบนเห็นป้ายเขียวๆนี่ก็แวะเข้ามานะครับอยู่ ซ้ายมือนะครับ ตู้ เดี๋ยวพาเดินชม บรรยากาศ นะครับ คันเริ่มเลย มี อันนี้อะไรเนี่ย ม้ามั้งครับเนี่ยขึ้นม้า แต่ไม่เห็นม้านะครับ ม้าไปไหนไม่รู้ นะครับเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำ เป็นบ้านนะครับ มีตุกๆด้วยนะครับ อันนั้นไม่ใช่ตุกๆลูกค้าเอามานะ เป็น อ่าตุกๆที่ร้านเนี่ยนะครับเขาเอามาจอด ไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปกันนะครับ นะครับมีร้านอาหารตามสั่งมีอะไรมีหมดนะครับอย่างนี้ มีกาแฟ เดี๋ยวมาดูตุกๆครับ เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตทำแบบนี้นะครับผม ฮิตทำเป็นร้านกาแฟอะไรให้คนมาท่องเที่ยวนะครับ นี่รถตุกๆนะครับมีเครื่องไหมเนี่ย โอ้เครื่องไม่มีแล้วนะครับยกเครื่องออกแล้ว เดี๋ยวกลัวลูกค้า ขับไป เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกินสักแก้วครับ ครับมีที่นั่งถ่ายรูปอะไร ที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ กำลังฮิตเลย ใครหารถบัสไปจอดไปทำเป็นร้านกาแฟทำอะไรเนี่ยโอ้โห ติดต่อมาได้ครับผม เนี่ยเขาใช้เครื่องบินแต่ใช้ทุนเยอะนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันมาเท่าไหร่นะครับ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามา เห็นอะไรแปลกๆดีๆเดี๋ยวถ่ายให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับผมกับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ